เคยไหม เวลาที่เราเหนื่อยจนอยากหายไปจากโลกสักพัก แล้วอยู่ๆก็มีบางสิ่งเล็กๆพาเราย้อนกลับไปนึกถึงวันเก่าๆ วันที่เรายังมีใครสักคนคอยกอด คอยปลอบ และคอยอยู่เคียงข้าง นิทานคืนนี้เป็นเรื่องราวของตู้จดหมายเก่าที่เก็บความลับหนึ่งไว้เงียบงัน จนกว่าจะถึงวันที่หัวใจของใครบางคนพร้อมจะเปิดมันออกมา นิทานเสียง by คุณป้า เรื่อง ตู้จดหมายของคุณตาลูคัส การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาและทุ่งหญ้าสีเขียว บ้านแต่ละหลังสร้างด้วยไม้เก่าแก่ เรียงรายไปตามทางหินที่ตัดผ่านหมู่บ้าน ผู้คนต่างรู้จักกันดี ทุกเช้าจะมีเสียงไก่ขันกับกลิ่นขนมปังอบสดใหม่จากร้านเบเกอรี่เล็กๆลอยไปทั่วอากาศ บรรยากาศสงบจนคล้ายกับเวลาที่นี่เดินช้ากว่าที่อื่น ที่ริมหมู่บ้าน มีบ้านไม้หลังหนึ่งที่มีรั้วเตี้ยๆ คลุมด้วยเถาวัลย์และดอกไม้ป่าที่เบ่งบานตามฤดูกาล บ้านนั้นเป็นของชายชรานามว่า คุณลูคัส ชายแก่ผมขาวที่ดวงตายังคงเปล่งประกายเหมือนคนหนุ่ม แม้กาลเวลาจะทำให้ร่างกายอ่อนแรงลง แต่หัวใจของคุณตายังคงอบอุ่นเหมือนเตาผิงในคืนหนาว ทุกเช้า ผู้คนจะเห็นคุณลูคัสออกมานั่งที่เก้าอี้ไม้หน้าบ้าน ให้อาหารนกกระจอกที่บินมาจิกกินด้วยความคุ้นเคย เขามักยิ้มอย่างใจดี เหมือนกำลังฟังเสียงพูดคุยจากสิ่งเล็กๆรอบตัว แล้วทุกเย็นก่อนพระอาทิตย์ตก คุณลูคัสจะทำสิ่งที่ทำมาตลอดหลายปี นั่งลงที่โต๊ะไม้เล็กๆในห้องทำงาน เขียนจดหมายด้วยลายมือสวยงามบนกระดาษสีงาช้าง ก่อนจะพับเก็บใส่ซอง และนำไปวางไว้ในตู้ไปรษณีย์เก่าหน้าบ้าน ตู้ไปรษณีย์ของคุณลูคัสไม่เหมือนกับของใครในหมู่บ้าน มันทำจากเหล็กหนาแน่น แข็งแรงและทนทาน ราวกับตู้เซฟขนาดเล็กที่ตั้งตระหง่านอยู่หน้ารั้วไม้ แม้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด ฝุ่นและสนิมจับเพียงผิวเผิน แต่ภายในยังคงปกป้องทุกซองจดหมายไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ไม่เคยมีใครเห็นบุรุษไปรษณีย์มาเก็บจดหมายพวกนั้น และไม่เคยมีใครได้รับจดหมายจากเขาเลย ความลึกลับนี้ทำให้หลายคนในหมู่บ้านอดสงสัยไม่ได้ บางคนพูดกันว่าคุณลูคัสคงเขียนหาคนที่จากไปนานแล้ว บางคนก็หัวเราะเยาะว่า คนแก่ก็แบบนี้แหละ พูดกับอดีตแทนที่จะอยู่กับปัจจุบัน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมองเขาด้วยสายตาเช่นนั้น เอลซี่ เด็กหญิงตัวเล็กผมสีทองแดง อายุราว10 ขวบ เป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ชอบไปเยี่ยมบ้านคุณลูคัส เธอชอบฟังเขาเล่านิทานยามค่ำคืน เรื่องเล่าของคุณลูคัสไม่เหมือนนิทานทั่วไป เพราะมันเต็มไปด้วยรายละเอียดเล็กๆ เหมือนเขาเคยเดินทางไปที่นั่นจริง ทั้งท้องฟ้าที่เปลี่ยนสีในดินแดนไกลโพ้น หรือเสียงน้ำตกที่ก้องกังวานท่ามกลางป่าใหญ่ เวลาฟัง เอลซี่รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกว้างใหญ่และอ่อนโยนกว่าที่เธอเคยรู้จัก บางครั้ง เมื่อเด็กๆในหมู่บ้านแอบหัวเราะเยาะคุณลูคัส เอลซี่ก็จะเป็นคนออกมาปกป้อง คุณตาลูคัสไม่ใช่คนแปลกนะ เขาเป็นนักเล่านิทานที่เก่งที่สุดต่างหาก เธอมักพูดด้วยแววตามุ่งมั่น แม้จะตัวเล็กกว่าเพื่อนๆ แต่หัวใจกลับกล้าหาญกว่าใคร ในสายตาของเอลซี่ คุณลูคัสไม่ใช่แค่ชายแก่ที่ชาวบ้านมองว่าแปลก แต่คือญาติผู้ใหญ่ที่เธอไม่เคยมี พ่อแม่ของเอลซี่ที่ทำงานหนัก ไม่มีเวลามากนักที่จะนั่งเล่านิทานหรือฟังเธอพูดถึงความฝัน คุณลูคัสจึงกลายเป็นที่พึ่งทางใจของเธอโดยไม่รู้ตัว เย็นวันหนึ่ง หลังจากฟังคุณลูคัสเล่านิทานจบ เอลซี่ก็นั่งเงียบไปครู่ใหญ่ ก่อนจะเงยหน้าถามเสียงแผ่วเบา คุณตาคะ หนูอยากรู้ว่าจดหมายพวกนั้นเขียนถึงใครเหรอคะ คุณลูคัสยิ้มอย่างอ่อนโยน ดวงตาของเขาส่องแสงคล้ายประกายดาวยามค่ำคืน ถึงคนที่สัญญาว่าจะกลับมา แต่ยังมาไม่ถึง เอลซี่ขมวดคิ้ว เธอไม่เข้าใจ แต่ก็ไม่ซักไซ้ต่อ เพราะรู้ว่าคุณตาคงไม่อยากพูดอะไรมากไปกว่านี้ จากวันนั้น ทุกครั้งที่เห็นคุณลูคัสเขียนจดหมาย เธอจะเฝ้ามองด้วยความสงสัย แต่ก็แอบรู้สึกถึงความศักดิ์สิทธิ์บางอย่าง เหมือนจดหมายนั้นเก็บความลับที่สำคัญเกินกว่าที่เด็กน้อยอย่างเธอจะรับรู้ได้ในตอนนี้ เวลาผ่านไป ฤดูใบไม้ผลิหมุนเวียนกลับมาหลายครั้ง ดอกไม้ป่าและต้นแอปเปิลที่ปลูกไว้รอบบ้านคุณลูคัสผลิบานทุกปี และทุกปี เอลซี่ก็ยังคงไปมาหาสู่บ้านหลังเล็กหลังนี้อย่างสม่ำเสมอ เด็กหญิงค่อยๆเติบโตขึ้นทีละน้อย เธอยังคงชอบมานั่งฟังคุณลูคัสเล่านิทานในยามเย็นเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน บางครั้งนิทานเป็นเรื่องของเจ้าหญิงกล้าหาญที่เอาชนะมังกรร้าย บางครั้งเป็นเรื่องของนักเดินทางที่ออกตามหาบ้านที่หายไป แต่ไม่ว่านิทานเรื่องไหน เสียงอบอุ่นและสายตาอ่อนโยนของคุณลูคัสก็ทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยเสมอ กระนั้นก็ตาม ความลับเรื่องจดหมายก็ยังคงอยู่ ทุกครั้งที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า คุณลูคัสจะหยิบปากกาขนนกขึ้นมาจุ่มหมึก เขียนลงบนกระดาษสีงาช้าง เสียงปลายปากกาขีดเขียนดังแผ่วเบาในห้องไม้เล็กๆ เอลซี่เคยแอบมองลอดประตู ก็เห็นเขาเขียนไปยิ้มไปเหมือนกำลังพูดคุยกับใครที่อยู่ห่างไกล คุณตาคะ วันหนึ่ง เอลซี่ถามขึ้นในตอนที่นั่งเล่นกันใต้ต้นแอปเปิล คุณตาเขียนจดหมายถึงใครกันแน่ ทำไมบุรุษไปรษณีย์ไม่มาเก็บไปเสียที คุณลูคัสนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะวางมือลงบนหัวเธอแล้วตอบด้วยรอยยิ้ม ถึงคนที่สัญญาว่าจะกลับมา แต่ยังมาไม่ถึง เอลซี่ขมวดคิ้ว แล้วถ้าเขาไม่กลับมาล่ะคะ ชายชราหัวเราะเบาๆ งั้นก็ไม่เป็นไรหรอก ตราบใดที่จดหมายยังรออยู่ เขายังมีที่ให้กลับมาเสมอ คำตอบนั้นทำให้เอลซี่ยิ่งสงสัย แต่ในขณะเดียวกัน ก็ทำให้หัวใจเธออบอุ่นอย่างประหลาด กาลเวลาผ่านไปอีกหลายปี เอลซี่เติบโตขึ้นจากเด็กหญิงแก้มแดงกลายเป็นสาวน้อยวัยรุ่น แต่ก็ยังคงหาเวลามาเยี่ยมคุณลูคัสเสมอ เธอช่วยเขาทำสวน ช่วยรดน้ำดอกไม้ และยังคงนั่งฟังนิทานที่ชายชราเล่า หลายครั้งที่เธอเห็นคุณลูคัสอิดโรยจากความชรา หายใจเหนื่อยง่ายกว่าแต่ก่อน เอลซี่จึงคอยหยิบจับงานเล็กๆน้อยๆมาแบ่งเบา เช่นกวาดใบไม้ หรือยกน้ำมาให้ แต่แม้สุขภาพจะถดถอยลง คุณลูคัสก็ยังไม่เคยหยุดเขียนจดหมายเลยแม้แต่วันเดียว คืนหนึ่ง ขณะที่ดวงดาวพร่างพรายบนฟ้า เอลซี่นั่งเงียบๆอยู่ข้างคุณลูคัส หลังฟังนิทานจบ เธอรู้สึกว่ามีบางอย่างติดอยู่ในใจมานาน จนต้องเอ่ยถาม คุณตาคะ ถ้าวันหนึ่งหนูไม่เหลือใครเลย หนูจะทำยังไงดี ชายชรามองหน้าเธอเนิ่นนาน แสงตะเกียงสะท้อนในดวงตาสีฟ้าที่เต็มไปด้วยความเมตตา ถ้าวันหนึ่งหนูรู้สึกโดดเดี่ยว ลองไปเปิดตู้จดหมายดูนะ เอลซี่ไม่เข้าใจนัก แต่เธอก็พยักหน้ารับ เธอไม่รู้ว่าคำพูดนั้นมีความหมายลึกซึ้งเพียงใด คนในหมู่บ้าน เสียงซุบซิบเรื่องคุณลูคัสยังคงดังอยู่บ่อยครั้ง บางว่าเขาเพี้ยน บางว่าเขาไม่ยอมปล่อยอดีต บางคนถึงกับบอกว่าเขาเขียนจดหมายถึงคนตาย แต่เอลซี่ไม่เคยสนใจคำพูดเหล่านั้น เธอรู้เพียงว่าในบ้านเล็กที่รายล้อมด้วยต้นแอปเปิลนี้ เธอได้พบที่ที่อบอุ่นที่สุดในชีวิต และสำหรับคุณลูคัสเอง เขาก็ดูเหมือนจะมีกำลังใจมากขึ้นทุกครั้งที่เอลซี่มาเยี่ยม เขาเล่านิทานด้วยแววตาเป็นประกายเหมือนเล่าให้ลูกหลานแท้ๆฟัง วันเวลายังคงเดินต่อไปอย่างเงียบเชียบ จนกระทั่งวันหนึ่ง สุขภาพของคุณลูคัสเริ่มถดถอยลงอย่างเห็นได้ชัด ร่างกายที่เคยแข็งแรงกลับอ่อนแรง การหายใจเป็นเรื่องยากขึ้นในแต่ละวัน เอลซี่มองเขาอย่างเป็นกังวล แต่ชายชรายังคงยิ้มให้เธอเหมือนเดิม ในคืนที่ลมพัดเบาๆผ่านหน้าต่าง คุณลูคัสเรียกเอลซี่มานั่งข้างเตียง เอลซี่ ถ้าวันหนึ่งตาไม่อยู่แล้ว อย่าลืมเล่านิทานให้ตัวเองฟังนะ เล่านิทานให้ตัวเองฟัง เธอทวนอย่างงุนงง ใช่แล้ว นิทานเป็นเหมือนเพื่อนเก่า ที่คอยอยู่ข้างหนู ในวันที่โลกเงียบจนหนูทนไม่ไหว เขายกมือขึ้นกุมมือเธอเบาๆ แล้วถ้าวันหนึ่ง หนูรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจหนูเลย อย่าลืมตู้จดหมายของเรา หัวใจของเอลซี่สั่นสะท้าน เธอไม่เข้าใจทั้งหมด แต่สัมผัสได้ว่าคำพูดนั้นเต็มไปด้วยความหมายที่เกินกว่าจะอธิบายได้ เธอพยักหน้า น้ำตาคลอในดวงตา ไม่นานหลังจากนั้น คุณลูคัสก็จากไปอย่างสงบในเช้าวันหนึ่ง ท่ามกลางแสงแดดอุ่นและเสียงนกร้อง หมู่บ้านเล็กๆเงียบงันเมื่อข่าวแพร่กระจายออกไป ผู้คนบางส่วนกล่าวคำอำลาด้วยความเคารพ บางส่วนก็เพียงยักไหล่กับการจากไปของคนแปลกที่พวกเขาไม่เคยเข้าใจ แต่สำหรับเอลซี่แล้ว โลกทั้งใบของเธอสั่นคลอน เธอนั่งอยู่หน้าบ้านหลังเล็ก มองตู้ไปรษณีย์เก่าที่ตั้งอยู่อย่างเงียบๆที่ข้างรั้ว รู้สึกสงสัย แต่หัวใจของเธอยังไม่กล้าเปิดมันออก เธอเลือกที่จะเดินจากไป พร้อมกับความทรงจำที่อบอุ่นและคำพูดที่ยังไม่เข้าใจทั้งหมด หลายปีผ่านไป บ้านไม้หลังเล็กที่เคยอบอุ่นด้วยเสียงหัวเราะของคุณตาลูคัสกลายเป็นบ้านร้าง มีเพียงฝุ่นที่จับหนา และเถาวัลย์เลื้อยปกคลุมรั้วเก่า เสียงลมพัดช่องไม้แห้งกรอบดังเอียดอาร์ตคล้ายจะบอกว่าเวลานั้นไม่ได้หยุดรอใคร เอลซี่เติบโตเป็นหญิงสาวเต็มตัวแล้ว ใบหน้าอ่อนหวานเมื่อครั้งยังเด็ก กลายเป็นสีหน้าเคร่งเครียดจากชีวิตการทำงาน ทุกวันเธอต้องเผชิญทั้งเจ้านายที่เอาเปรียบ เพื่อนร่วมงานที่แข่งขันไม่หยุดหย่อน และภาระค่าใช้จ่ายที่ถาโถมราวกับโลกทั้งใบกำลังทิ้งน้ำหนักลงบนบ่าของเธอ หลายครั้งที่เอลซี่แอบถามตัวเองว่า นี่หรือคือชีวิตของผู้ใหญ่ ชีวิตที่เต็มไปด้วยหน้าที่ ความเหนื่อยล้า และความโดดเดี่ยวอย่างจับใจ ค่ำคืนวันหนึ่ง หลังจากวันที่เต็มไปด้วยความกดดันจนเกินทน เอลซี่นั่งรถม้ากลับบ้านเกิดโดยไม่ทันคิด ราวกับหัวใจนำพาเธอกลับไปยังสถานที่ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่พักพิงของเธอ บ้านไม้หลังนั้นยังคงอยู่เหมือนเดิม แม้รกร้างไปบ้าง แต่ความทรงจำก็ยังคงอบอุ่นชัดเจน เธอเดินผ่านสวนที่เคยวิ่งเล่น สัมผัสประตูไม้ที่ซีดจาง และสุดท้ายก็หยุดยืนอยู่ตรงหน้าตู้ไปรษณีย์เหล็กใบเก่า มันยังอยู่ตรงนั้น เงียบขรึม หนักแน่นและมั่นคง ราวกับหีบสมบัติที่คอยเฝ้าความลับบางอย่าง จู่ๆคำพูดของคุณตาลูคัสที่เคยพร่ำบอกในวัยเด็กก็ผุดขึ้นมาในใจ ถ้าวันหนึ่ง หนูรู้สึกโดดเดี่ยว ลองไปเปิดตู้จดหมายดูนะ หัวใจของเอลซี่สะท้านวาบ น้ำตาเอ่อคลอโดยไม่รู้ตัว มือของเธอสั่นเล็กน้อย ขณะที่เอื้อมไปเปิดตู้ไปรษณีย์ และที่นั่นเอง จดหมายจำนวนหนึ่งยังคงเรียงตัวอยู่อย่างสมบูรณ์แม้กาลเวลาจะผ่านไปเนิ่นนาน เธอหยิบซองแรกขึ้นมา ค่อยๆฉีกมันออกอย่างระมัดระวัง ตัวอักษรลายมือคุ้นเคยก็ปรากฏขึ้น ถึงเอลซี่ หนูอาจเหนื่อยเกินกว่าที่ใครจะเข้าใจ โลกของผู้ใหญ่นั้นไม่ง่ายเลย ตาอยากบอกว่า หนูไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลา การร้องไห้ไม่ได้หมายความว่าอ่อนแอ มันแค่หมายความว่าหนูยังเป็นมนุษย์ และยังมีหัวใจที่อ่อนโยนอยู่เสมอ เพียงประโยคนั้น น้ำตาที่กลั้นไว้มานานก็พรั่งพรู เอลซี่กอดจดหมายแนบอก รู้สึกเหมือนคุณตาลูคัสกำลังโอบกอดเธออยู่ตรงนี้ ราวกับว่าคุณตาล่วงรู้ว่าเด็กหญิงคนนั้น ในวันนี้ต้องการคำปลอบโยนอย่างที่สุด ในตู้ยังมีจดหมายอีกหลายฉบับ ค่ำคืนนั้น เอลซี่นั่งอยู่ในบ้านไม้เงียบสงัด มีเพียงแสงเทียนเล่มเล็กที่ส่องวูบไหว เธอเปิดจดหมายทีละฉบับ เสียงกระดาษกรอบแกรบประสานกับเสียงสะอื้นแผ่วเบา จดหมายแต่ละฉบับเต็มไปด้วยถ้อยคำปลอบประโลมที่ราวกับคุณตาลูคัสรู้ล่วงหน้า ว่าโลกของผู้ใหญ่จะโหดร้ายเพียงใด บางฉบับบอกให้เธออย่าลืมหายใจลึกๆในวันที่ใจสั่น บางฉบับเล่าเรื่องตลกเล็กน้อยเพื่อคลายความเครียด และบางฉบับก็เล่าถึงความเชื่อมั่นของคุณตาที่มีต่อเด็กหญิงตัวเล็กคนนั้น ว่าเมื่อเธอโตขึ้น ตราบใดที่ยังมีหัวใจอันอ่อนโยน เธอจะไม่มีวันพ่ายแพ้ต่อความโหดร้ายของชีวิต ยิ่งอ่าน เอลซี่ยิ่งเข้าใจว่า จดหมายเหล่านี้ไม่ได้เขียนเพื่อเด็กหญิงตัวเล็กๆในวันวาน แต่เขียนเพื่อเธอในวันนี้ เพื่อหญิงสาวที่เหน็ดเหนื่อย หวั่นไหว และกำลังค้นหาความหมายของการก้าวเดินต่อไป เมื่อหยิบจดหมายฉบับสุดท้ายขึ้นมา เอลซี่พบว่ามันต่างจากทุกฉบับก่อนหน้า ซองจดหมายถูกปิดผนึกอย่างประณีต ด้านหน้ามีเพียงข้อความสั้นๆว่า ถึงเอลซี่ เมื่อหนูโตพอที่จะเข้าใจแล้ว มือที่สั่นสะท้านค่อยๆแกะซองออก ภายในคือถ้อยคำที่ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรง ถึงเอลซี่ตัวน้อย ถ้าวันนี้หนูได้อ่านข้อความนี้ แสดงว่าหนูได้เติบโตจนรู้จักทั้งความเหนื่อยล้าและความหวัง ตาอาจไม่ได้อยู่ข้างๆแล้ว แต่หนูไม่ได้อยู่ลำพัง ทุกย่างก้าวที่หนูเดิน ล้วนมีร่องรอยของความรักที่ตาทิ้งไว้ให้เสมอ อย่ากลัวโลกกว้าง เพราะต่อให้มันโหดร้ายเพียงใด หนูก็มีหัวใจที่เข้มแข็งกว่าที่ตัวเองคิดนัก เอลซี่หลับตาลง น้ำตาไหลรินไม่หยุด แต่คราวนี้ไม่ใช่น้ำตาแห่งความสิ้นหวัง หากเป็นน้ำตาที่ทำให้หัวใจของเธอเบาสบายขึ้น เธอกำจดหมายไว้แน่น ก่อนจะพึมพำกับตัวเองว่า หนูจะไม่ปล่อยให้ความเหนื่อยล้ากลืนกินอีกต่อไป หนูจะใช้ชีวิตให้คุณตาภูมิใจ คืนนั้น เอลซี่นอนหลับสนิทเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ท่ามกลางแสงจันทร์ที่ส่องผ่านหน้าต่าง และกองจดหมายที่โอบกอดเธอไว้ดั่งอ้อมแขนของคุณตาลูคัส บางที โลกของผู้ใหญ่อาจจะหนักเกินกว่าที่เราจะรับไว้คนเดียว แต่ในความเหนื่อยล้าเหล่านั้น เรายังคงสามารถเจอจดหมายแห่งกำลังใจได้เสมอ อาจไม่ใช่ซองกระดาษที่เขียนด้วยปากกาขนนกเหมือนของคุณตาลูคัส แต่อาจอยู่ในรอยยิ้มเล็กๆของใครสักคน คำพูดอบอุ่นจากคนที่เรารัก หรือแม้แต่เสียงเล่านิทานที่กำลังดังอยู่ตรงนี้ และหากคืนนี้ คุณรู้สึกว่าโลกมันหนักเกินไปจริงๆ ขอให้เรื่องเล่าของเอลซี่ ช่วยเตือนหัวใจของคุณเหมือนกันว่า คุณไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลา แค่ยังมีหัวใจอันอ่อนโยน ก็เพียงพอแล้วที่จะก้าวต่อไปในวันพรุ่งนี้ หวังว่านิทานคืนนี้จะเป็นเหมือนจดหมายเล็กๆที่ส่งถึงหัวใจของทุกคนนะคะ ถ้าอยากมีมุมสงบไว้พักใจอีกสักหน่อย กดติดตามช่องไว้ แล้วเราเจอกันใหม่ในคืนต่อไปนะคะ